เบื้องหลังรูปลักษณ์ธรรมดา โยดา หานภักดี ไม่ใช่ประชาชนทั่วไป เมื่อจ่าตำรวจร่างอ้วนคนหนึ่งผลักเธอลงไปในคูน้ำสกปรก กลางวันแสกๆ ทุกคนคิดว่าเธอจะนิ่งเงียบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ทุกคนตกตะลึง กล้องโทรศัพท์มือถือของชาวบ้านบันทึกภาพ ขณะที่ความยุติธรรมเริ่มส่งเสียง เยลดา หานภักดี ใช้เวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา สังเกตสถานการณ์บนถนนสายนั้น เธอไม่ได้สวมใส่เครื่องแบบหรือแสดงตราสัญลักษณ์ราชการใดๆ ตรงกันข้าม เธอแต่งกายเรียบง่าย เสื้อยืดสีแดงธรรมดา กางเกงยีนส์ขาสั้นที่สีเริ่มซีด และรองเท้าผ้าใบสีดำ กระเป๋าสะพายข้างของเธอดูเหมือนกระเป๋าที่พลเมืองทั่วไป ใช้ใส่ของส่วนตัวไม่มีใครสงสัยเลยว่าแท้จริงแล้ว หญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีผู้นี้คือ เจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษที่ได้รับมอบหมายให้เปิดโปงการเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบ หรือการเก็บสวย จากนายตำรวจนอกรีตในพื้นที่นี้ ทุกวันเยลดาจะมาถึงในช่วงเวลาเร่งด่วน เธอจะยืนอยู่ริมถนน หรือแกล้งทำเป็นคนเดินเท้าที่กำลังจะข้ามถนน บางครั้งเธอแสร้งทำเป็นผู้ขับขี่ที่จอดรถข้างทางด้วยเหตุผลเล็กน้อย เช่น ตรวจสอบโทรศัพท์ หรือจัดสัมภาระ เธอสังเกตวิธีการที่นายตำรวจนอกรีตเหล่านั้น โบกรถข่มขู่ด้วยข้อหาละเมิดกฎหมายที่ไม่ชัดเจน จากนั้นก็เรียกเก็บเงินค่าปรับนอกระบบ ชาวบ้านบางคนปฏิเสธ แต่ส่วนใหญ่เลือกที่จะจ่ายเพื่อให้เรื่องจบเร็วยลดาจดจำรูปแบบเหล่านี้ไว้ในใจ เยลดาไม่ได้ทำงานคนเดียว ทีมสนับสนุนของเธออยู่ห่างออกไปไม่มากนัก โดยปลอมตัวเป็นผู้ขับขี่รถสาธารณะ และพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย คำสั่งจากผู้บังคับบัญชาชัดเจน รวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าตัวตนไม่ถูกเปิดเผย และรอเวลาที่เหมาะสมในการดำเนินการ ระหว่างการปลอมตัว เยนดาได้พูดคุยกับชาวบ้านหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อ ส่วนใหญ่ไม่กล้าแจ้งความเพราะกลัวถูกกลั่นแกล้งหรือถูกตอบโต้ เยนดายิ่งมั่นใจว่าปฏิบัติการนอกกฎหมายนี้ดำเนินมานานแล้ว และเกี่ยวข้องกับนายตำรวจมากกว่าหนึ่งนาย อย่างไรก็ตาม ในบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมีอยู่ชื่อหนึ่งที่ปรากฏขึ้นเสมอ จ่าสิบตำรวจ กิติศักดิ์แก้วคง หรือจ่ากิติศักดิ์ตำรวจร่างท้วมคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความก้าวร้าวและหยาบคาย เขาเป็นผู้นำการเก็บสวยในจุดนี้ และไม่ลังเลที่จะใช้ความรุนแรงกับชาวบ้านที่ปฏิเสธให้เงิน ยลดารู้ว่าหากต้องการหยุดเครือข่ายนี้ จากกิติศักดิ์จะต้องเป็นเป้าหมายหลัก หลังจากใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการรวบรวมหลักฐาน และทำความเข้าใจรูปแบบการปฏิบัติงานของนายตำรวจนอกรีตเหล่านั้น ยลดาก็ตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้ว ครั้งนี้เธอจะไม่ใช่แค่สังเกตการอีกต่อไป เธอจะเข้าเผชิญหน้าโดยตรง ไม่ใช่เพื่อยั่วยั่ว แต่เพื่อเตือนครั้งสุดท้าย หากนายตำรวจผู้นั้นยังคงกระทำการต่อไป ยลดาก็พร้อมที่จะนำคดีนี้ไปสู่ขั้นตอนต่อไป การเตรียมการทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว และเธอเพียงแค่รอช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อเริ่มการเผชิญหน้า บ่ายวันนั้น ดวงอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้าเช่นเคย ถนนหนาแน่นไปด้วยรถจักรยานยนต์และรถยนต์ส่วนตัว ยะลายืนอยู่ริมถนน ดูเหมือนพลเมืองธรรมดาที่กำลังรอวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง จากด้านหลังแว่นตากันแดดที่เธอสวมอยู่ เธอยังคงสังเกตจากกิตติศักดิที่กำลังโบกรถยนต์ที่มีผู้โดยสารมาเป็นครอบครัว ตามที่เยนดาคาดไว้ จากกิตติศักดิกล่าวหาผู้ขับขี่อีกครั้งว่าละเมิดกฎที่ไม่มีอยู่จริง เขาเรียกร้องเงินค่าปรับด้วยน้ำเสียงดังและท่าทางคุกคาม เยลดาหายใจเข้าลึกๆ นี่คือเวลาแล้ว เธอเดินช้าๆเข้าหาจากกิติศักดิท่าทางของเธอผ่อนคลาย ไม่แสดงสัญญาณของการคุกคาม เธอหยุดในระยะที่ใกล้พอที่จะพูดได้อย่างชัดเจนโดยไม่จำเป็นต้องตะโกน ผู้ขับขี่บางคนที่จอดรถติดไฟแดงเริ่มสังเกต เยลดาพูดด้วยน้ำเสียงต่ำแต่หนักแน่น ท่านจ่าคะ ดิฉันขอร้อง อย่าทำแบบนี้อีกเลยค่ะ ชาวบ้านเดือดร้อนกันมาก ดิฉันขอแนะนำให้ท่านหยุด ก่อนที่เรื่องนี้จะใหญ่โตไปกว่านี้ จากกิตติศักดิเหลือบมองโยดาด้วยสายตาที่เฉียบคม ตอนแรกเขาคิดว่าโลดาเป็นแค่พลเมืองธรรมดาที่ทำตัวอวดรู้ เขาใส่ยายิ้มและกอดอก หนูเป็นใคร คิดจะเป็นฮีโร่ที่นี่เหรอ ถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ก็ไสหัวไปซะ อย่ามายุ่ง เขาพูดอย่างหยาบคาย เสียงของเขาดังพอที่ผู้ขับขี่ที่จอดรถอยู่จะได้ยิน บางคนเริ่มชะลอความเร็วเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น เยลดายังคงสงบ เธอไม่ถอยหนี ดิฉันแค่มาบอกว่า อย่าให้การกระทำของท่านต้องนำไปสู่การดำเนินคดีทางกฎหมายเลยนะคะ มีคนร้องเรียนเรื่องการเก็บสวยที่นี่เยอะมาก ดิฉันไม่อยากให้ท่านเดือดร้อน แต่ถ้ายังทำต่อไป จะต้องมีคนเข้ามาจัดการแน่นอนค่ะ ประโยคนั้นถูกพูดออกไปอย่างจงใจ เยลดาต้องการให้โอกาสสุดท้าย หากจากกิติศักดิ์เลือกที่จะหยุด เยลดาจะพิจารณาขั้นตอนต่อไป โดยไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้าอย่างเปิดเผย อย่างไรก็ตาม จากกิติศักดิ์กลับยิ่งโมโห เขาเดินเข้ามาใกล้ ชี้หน้าด่าด้วยนิ้วชี้ แกคิดว่าใครมีอำนาจที่นี่ ถนนนี้คือเขตของฉัน ถ้าไม่อยากมีปัญหา ก็รีบไสหัวไปซะก่อน ที่ฉันจะจับกุมแก น้ำเสียงของเขากลายเป็นการข่มขู่แบบเปิดเผย สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้น ชาวบ้านและผู้ขับขี่คนอื่นๆ ที่ตอนแรกแค่สังเกตการเริ่มหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกวิดีโอ โยดารู้ว่าการตัดสินใจของจ่ากิติศักดิ์ชัดเจนแล้ว เขาจะไม่หยุดโดยดี จ่ากิติศักดิ์ไม่แสดงท่าทีว่าจะรับฟังแม้แต่น้อย ดวงตาของเขาหรี่ลงอย่างเฉียบคมที่เย็นดา สีหน้าของเขาสะท้อนความโกรธและความรู้สึกถูกท้าทายอย่างรุนแรง สำหรับจ่ากิติศักดิ์ผู้หญิงวัยรุ่นที่กล้าต่อว่าเขาในที่สาธารณะได้ล้ำเส้นไปแล้ว เขาไม่สนใจว่าเยนดาคือใคร สิ่งที่เขารู้คือศักดิ์ศรีของเขากำลังถูกท้าทายต่อหน้าผู้คนมากมาย และเขาไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้ง่ายๆ โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า จากกิติศักดิ์เดินเข้าหายลาหลายก้าว มือใหญ่และหยาบกร้านของเขา คว้าคอเสื้อยืดสีแดงที่ยันดาใส่อยู่ การดึงที่รุนแรงทำให้ร่างของยันดายกขึ้นเล็กน้อย แกเป็นใครกันแน่ กล้าดียังไงมาสอนงานตำรวจ เขาตวาด เสียงของเขาดังก้องไปทั่วถนน ดึงดูดความสนใจของผู้ขับขี่ที่อยู่ไกลออกไป พ่อค้าแม่ค้าบางคนที่ขายของอยู่ริมทางเริ่มเข้ามาใกล้ อยากรู้อยากเห็นกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้น โยดายังคงนิ่ง สายตาของเธอไม่หวั่นไหว แม้คอเสื้อจะถูกดึงอย่างแรง เธอปล่อยให้การกระทำนั้นเกิดขึ้นเป็นเวลาหลายวินาที ในใจของเธอโยรดาบันทึกทุกสิ่ง การกระทำที่รุนแรง การข่มขู่ด้วยวาจา และพยานที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งหมดนี้จะเป็นหลักฐานเพิ่มเติม หากคดีนี้ไปถึงศาล อย่างไรก็ตาม เธอก็เตรียมพร้อมเช่นกัน หากจ่ากิติศักดิ์เพิ่มความรุนแรง ยลดารู้ว่าเธอต้องตอบโต้ทันที จ่ากิติศักดิ์ยังคงสบเขา คำพูดของเขายิ่งหยาบคายขึ้น เขาเรียกโยดาว่าเป็นตัวก่อกวนและกล่าวหาว่าเธอแค่สร้างเรื่อง ถ้าแกไม่อยากถูกจับก็รีบไปซะ หรือฉันจะพาแกไปที่ป้อมเดี๋ยวนี้ เสียงของเขาสูงขึ้น ผู้ขับขี่บางคนที่ตอนแรกแค่สังเกตการจากระยะไกล ตอนนี้จอดรถและหยุดดูจริงจัง บางคนเริ่มบันทึกวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือ จากกิติศักดิ์สังเกตเห็นเรื่องนี้ แต่ความถือดีของเขาทำให้เขาคิดว่าไม่มีใครกล้าพาเขาไปสู่ปัญหาทางกฎหมาย มือข้างหนึ่งของจ่ากิติศักดิ์ยังคงกำขอเสื้อยนดาแน่น ขณะที่มืออีกข้างผลักร่างของยนดาไปข้างหลัง การผลักนั้นแรงพอที่จะทำให้ยนดาเสียการทรงตัว ขาของเธอสะดุดไปทางคูน้ำที่อยู่ริมถนนในพริบตา ร่างของเธอก็ร่วงลงไปในน้ำโสโครกที่มีกลิ่นเหม็นเน่า บรรยากาศรอบข้างเงียบไปชั่วขณะ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ยนดาที่ตอนนี้เปียกโชก นั่งอยู่ในคูน้ำด้วยใบหน้าที่ยังคงสงบ เธอไม่แสดงความตื่นตระหนกหรือความโกรธ ในทางกลับกัน ในเวลานั้นเอง ยนดาตัดสินใจว่าขั้นตอนต่อไปจะต้องเริ่มต้นขึ้น การผลักของจากกิติศักดิ์ไม่ได้เป็นเพียงการข่มขู่ ด้วยกำลังทั้งหมด เขาผลักยลดาไปด้านข้าง ตรงไปยังขอบปูนที่กั้นคูน้ำริมถนน ยลดาที่ไม่คาดคิดว่าจะถูกผลักแรงขนาดนั้นเสียการทรงตัว ขาของเธอพับไปข้างหลัง และก่อนที่จะตั้งตัวได้ ร่างของเธอก็ร่วงลงไปในคูน้ำที่มีน้ำขุ่นเป็นสีน้ำตาล้อมเขียว น้ำส่งกลิ่นเหม็นร้ายแรง เป็นส่วนผสมของโคลนและขยะที่สะสมอยู่ในช่องระบายน้ำ ร่างของยลดาจมลงไปถึงเอว เสื้อยืดสีแดงของเธอเปียกโชกแหนบไปกับผิว และกางเกงยีนส์ขาสั้นที่เธอสวมอยู่เปลี่ยนสีจากสิ่งสกปรก ผมสีดำยาวประบ่าของเธอยุ่งเหยิง หน้าม้าเปียกแหนบกับหน้าผากเพราะน้ำที่หยดลงมา แต่ใบหน้าของยลดาไม่มีร่องรอยของความโกรธ เธอเพียงแต่นิ่งเฉย รับรู้ถึงน้ำเย็นและสิ่งสกปรกที่เกาะติดผิว สายตาของเธอยังคงคมกริบ ไม่มีสัญญาณของความกลัวหรือความพ่ายแพ้ การกระทำที่รุนแรงของจ่ากิตติศักดิ์ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที ผู้ขับขี่บางคนที่ตอนแรกแค่สังเกตการตอนนี้ จอดรถอยู่ริมถนนอย่างจริงจัง วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ และชาวบ้านที่อยู่รอบๆ เริ่มมามุงดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น บางคนหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาบันทึกวิดีโอ พวกเขาไม่ได้บันทึกแค่ยลดาที่เปียกโชกอยู่ในคูน้ำเท่านั้น แต่ยังรวมถึงใบหน้าของจ่ากิตติศักดิ์ที่ยังคงแสดงความเย่อหยิ่งโดยไม่รู้สึกผิด จ่ากิตติศักดิ์ถ่อมน้ำลายไปด้านข้าง และชี้ไปที่เยนดา ซึ่งยังอยู่ในคูน้ำ คราวหน้าคิดให้ดี ถ้าจะมายุ่งเรื่องของตำรวจ ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนอวดรู้แบบแก เขากล่าวอย่างดัง เสียงของเขาได้ยินชัดเจนท่ามกลางเสียงรถที่สัญจรไปมา ชาวบ้านบางคนเริ่มซุบซิบกัน บางคนส่ายหน้า บางคนบ่นเบาๆถึงการปฏิบัติที่รุนแรงนั้น อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครกล้าต่อต้าน จากกิติศักดิ์โดยตรง ทุกคนเลือกที่จะสังเกตการณ์ในขณะที่ยังคงบันทึกวิดีโอ ท่ามกลางสายตานับสิบคู่ เยลาเริ่มลุกขึ้นยืน น้ำสกปรกหยดจากเสื้อผ้าของเธอ เธอปีนขึ้นมาที่ริมถนนโดยไม่มีใครช่วย ทุกการเคลื่อนไหวของเธอดูสงบและควบคุมได้ ไม่มีอารมณ์ที่รุนแรงเกินไป เธอเพียงแค่ปรับสายกระเป๋าสะพายข้างแล้ว ตรวจสอบสิ่งที่อยู่ในนั้นอย่างรวดเร็ว พยานไม่รู้ แต่เธอกำลังตรวจสอบให้แน่ใจว่า อาวุธปืนที่เธอพกมายังอยู่และพร้อมใช้งาน สถานการณ์ได้ผ่านจุดที่ยอมรับได้แล้ว เธอจะไม่ตักเตือนอีกต่อไป ขั้นตอนต่อไปชัดเจนแล้ว เยลดาค่อยๆยืนขึ้น น้ำสกปรกยังคงหยดจากกางเกงและเสื้อยืดสีแดงของเธอ ขยะชิ้นเล็กๆติดอยู่บนเสื้อผ้าและผมของเธอ อย่างไรก็ตาม เธอไม่แสดงสัญญาณของความโกรธที่ปะทุขึ้นเลย ใบหน้าของเธอยังคงเรียบเฉย ดวงตาของเธอมองตรงไปที่จ่ากิตติศักดิสายตานั้นคมกริบและเย็นชามากพอ ที่จะทำให้ชาวบ้านบางคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศ ทุกคนเริ่มตระหนักว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แค่พลเมืองธรรมดา จากกิตติศักดิที่ตอนแรกยังรู้สึกว่าตนเองมีอำนาจเหนือกว่าเริ่มลังเล เขาหันซ้ายหันขวา จำนวนชาวบ้านที่มารวมตัวกันเพิ่มขึ้น และส่วนใหญ่ถือโทรศัพท์มือถือที่กำลังบันทึกวิดีโอ ไม่มีใครโห่ร้องหรือตะโกน แต่ความเงียบสงบนั้นกลับสร้างแรงกดดันมากขึ้น จากกิติศักดิหายใจเข้า พยายามแสดงความเย่อหยิ่งต่อไป เอาละไปซะ ก่อนที่ฉันจะจับกุมแกจริงๆ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เริ่มไม่มั่นใจ เยลดาเพิกเฉยต่อคำพูดของเขา เธอเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่แน่นอน ทุกย่างก้าวของเธอมีเสียงน้ำกระชอกจากเสื้อผ้าที่เปียกโชก กระเป๋าสะพายข้างของเธอยังคงคล้องอยู่ที่ไหล่ ผู้ขับขี่บางคนที่จอดรถอยู่ถึงกับหลีกทางให้เล็กน้อย แม้ว่าเยลดาจะไม่ได้ร้องขอ ไม่มีท่าทีเร่งรีบ ทุกอย่างดำเนินไปในจังหวะที่สงบ แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เมื่ออยู่ห่างจากจากกิติศักดิประมาณ หนึ่ง เมตรเยลดาก็หยุดเธอรูดซิปกระเป๋าสะพายข้างอย่างใจเย็น การเคลื่อนไหวของเธอช้าและวัดผลได้ราวกับว่าเธอกำลังหยิบของธรรมดา แต่จากในกระเป๋านั้น เธอได้ดึงปืนลูกซองสั้นออกมา แสงแดดยามบ่ายสะท้อนประกายโลหะบนตัวปืน ชาวบ้านจำนวนหนึ่งที่เห็นภาพนั้นถึงกับกลั้นหายใจ แม้แต่ผู้ขับขี่บางคนก็ถอยรถจักรยานยนต์ของตนเองออกไป โดยสัญชาตญาณเยลดาขึ้นลำปืน เสียงโลหะที่เป็นเอกลักษณ์ดังชัดเจนท่ามกลางฝูงชนที่เงียบกริบ พอแล้ว เธอพูดสั้นๆ ไม่มีน้ำเสียงของอารมณ์ มีเพียงคำกล่าวที่หนักแน่นที่บ่งบอกว่าความอดทนทั้งหมดได้สิ้นสุดลงแล้ว จากกิตติศักดิถอยหลังไปหนึ่งก้าว ใบหน้าของเขาซีดเผือด ท่าทางเย่อหยิ่งของเขาหายไป ถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัว เขารู้ตัวว่าสถานการณ์ได้หลุดจากการควบคุมไปไกลแล้ว และผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่แค่พลเมืองที่สามารถข่มเหงได้ จากกิติศักดิไม่มีเวลาที่จะตอบสนองใดๆ ในการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี เยลดาเดินเข้าไปใกล้และด้วยมือที่มั่นคงก็ดันปากกระบอกปืนลูกซองสั้นเข้าที่ปากของจากกิติศักดิโดยตรง การเคลื่อนไหวนั้นรวดเร็วและแม่นยำมากจนจากกิติศักดิไม่มีเวลาหลบ ริมฝีปากของเขาถูกบังคับให้เปิดออกด้วย แรงกดของอาวุธที่ตอนนี้กดแน่นอยู่ด้านในปากของเขา ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัด และใบหน้าของเขาซีดเผือดทันที ฝูงชนที่เห็นเหตุการณ์เงียบสนิท ไม่มีเสียงอื่นใดนอกจากเสียงเครื่องยนต์ของรถที่แล่นผ่านในระยะไกล ผู้ขับขี่และชาวบ้านที่ก่อนหน้านี้ บันทึกวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือยืนแข็ง บางคนถึงกับหยุดบันทึกเพราะตกใจกับสิ่งที่เห็น แต่บางคนยังคงถือโทรศัพท์ไว้ พวกเขารู้ว่าพวกเขากำลังเป็นพยานในสิ่งที่พิเศษ ไม่ใช่ความรุนแรงธรรมดา แต่เป็นการพลิกผันของสถานการณ์ที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด จากกิตติศักดิเริ่มสั่นอย่างรุนแรง มืออ้วนๆของเขายกขึ้นช้าๆ พยายามส่งสัญญาณยอมแพ้ น้ำลายไหลที่มุมปากของเขา ในขณะที่เหงื่อเย็นไหลอาบขมับ เขาพยายามพูด แต่ปากกระบอกปืนที่กดลิ้น และเพดานปากของเขาทำให้เสียงของเขาออกมาเป็นเพียงเสียงครางที่แสดงความกลัวอย่างไม่ชัดเจน ความกล้าหาญและความเย่อหยิ่งทั้งหมดที่เขาแสดงก่อนหน้านี้หายไปในพริบตา โยดายังคงมองตรงไปที่ดวงตาของจากกิตติศักดิสีหน้าของเธอไม่เปลี่ยนไป สงบ หนักแน่น และควบคุมได้ พอได้แล้วนะกับการเล่นตลก เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ดิฉันไม่ใช่พลเมืองธรรมดา ดิฉันมาจากหน่วยสืบสวนพิเศษ การกระทำทั้งหมดของท่านถูกบันทึกไว้แล้ว มีพยานอยู่ครบทุกคน วันนี้ท่านต้องหยุด ประโยคนั้นถูกพูดออกมาโดยไม่มีน้ำเสียงสูง แต่ทุกคำให้ความรู้สึกหนักแน่น และเป็นที่สุด ไม่มีช่องว่างสำหรับการเจรจาหรือความเมตตา จากระยะไกล เสียงไซเรนก็เริ่มดังขึ้น รถตำรวจซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานจากหน่วยกิจการภายใน ที่ประสานงานกับยลดาเข้ามาใกล้ จากกิตติศักดิพยายามหันไปมอง แต่ปากกระบอกปืนลูกซองยังคงตรึงเขาไว้ที่เดิม ผู้ขับขี่และชาวบ้านค่อยๆเปิดทาง ขณะที่เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบบางคน ที่ปลอมตัวอยู่ในฝูงชนเริ่มเคลื่อนเข้าหาจากกิติศักดิใบหน้าของพวกเขาจริงจัง ในเวลานั้น จากกิติศักดิรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการถูกจ่อปืนเท่านั้น แต่นี่คือจุดสิ้นสุดของการกระทำที่ชั่วร้ายทั้งหมดที่เขาทำมาตลอด ทันทีที่ปากกระบอกปืนลูกซองกดที่ปากของจากกิติศักดิฝูงชนที่ตอนแรกเพียงแค่สังเกตการก็แข็งทือ บรรยากาศที่เคยมีเสียงดังจากยานพาหนะ พ่อค้าแม่ค้า และการสนทนาของชาวบ้านก็เงียบสนิท ราวกับว่าเสียงทั้งหมดบนถนนสายนี้ได้หายไปพร้อมกับการกระทำของยลดา บางคนที่ยืนอยู่ใกล้ที่สุดถึงกับถอยหลังไป สอง สาม เก้า โดยสัญชาตญาณเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาอยู่ในระยะที่ปลอดภัย รัศมีแห่งความหนักแน่นที่แผ่ออกมาจากยลดาทำให้ทุกคนไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ก่อนหน้านี้เป็นเพียงผู้เฝ้าดู ตอนนี้ยกโทรศัพท์มือถือของตนเองสูงขึ้น พวกเขาบันทึกวิดีโอด้วยมือที่สั่นเทาส่วนหนึ่งเพราะความกลัว อีกส่วนหนึ่งเพราะตระหนักว่าพวกเขากำลังเป็นพยานในช่วงเวลาสำคัญ วิดีโอเหล่านั้นจะเป็นหลักฐานที่แข็งแกร่งและเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านจะพูดถึงไปอีกหลายปี ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ บางคนที่เพิ่งมาถึงถึงกับจอดรถไว้ริมถนน พยายามมองหาช่องว่างในฝูงชน เพื่อดูให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ป้าสมสา พ่อค้าแม่ค้า หาเปร่ที่เห็นการเก็บสวยของจากกิตติศักดิมาหลายปี ยืนนิ่งอยู่ข้างๆนายมานผา ผู้ขับขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่กำลังบันทึกวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือของเขา ดวงตาของเขาไม่กระพริบ คุณสมชาย พนักงานบริษัทเอกชนที่ก่อนหน้านี้เกือบตกเป็นเหยื่อของการเก็บสวย ยืนอ้าปากเล็กน้อย ไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเห็น ใบหน้าทั้งหมดในฝูงชนแสดงออกถึงความตกใจ ความชื่นชม และความหวังที่คล้ายคลึงกัน ไม่มีใครกล้าส่งเสียง แม้แต่ชาวบ้านที่มักจะส่งเสียงดัง เมื่อเห็นความไม่ยุติธรรมก็เลือกที่จะเงียบ ไม่ใช่เพราะกลัวยนดา แต่เพราะพวกเขาสัมผัสได้ว่าการกระทำนี้ไม่ใช่แค่การกระทำที่บ้าบิ่น วิธีที่ยนดาเคลื่อนไหว ความหนักแน่นในสายตาของเธอ และการปรากฏตัวของรถตำรวจที่เริ่มเข้ามาใกล้ในระยะไกล แสดงให้เห็นว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการอย่างเป็นทางการ พวกเขาไม่ได้เห็นพลเมืองที่โกรธเกรี้ยว พวกเขากำลังเป็นพยานในการบังคับใช้ความยุติธรรมที่รอคอยมานาน ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บางคนที่อยู่แถวหลังเริ่มบีบแตร ไม่ใช่เพื่อประท้วง แต่เป็นการสนับสนุนอย่างเป็นธรรมชาติ เสียงแตรที่ดังประสานกันราวกับเป็นสัญญาณว่า ความกล้าหาญของยลดาได้รับการยอมรับ ท่ามกลางฝูงชนนั้น ไม่มีใครโห่ร้องหรือตะโกน ทุกคนยืนนิ่งและบันทึกวิดีโอ เป็นพยานเงียบๆในช่วงเวลาที่ความจริงได้พูดออกมาโดยไม่มีคำพูดใดๆ ด้วยปากกระบอกปืนลูกซอง ที่ยังคงกดอยู่ที่ปากของจ่ากิตติศักดิ์ดียลดายืนตัวตรงอยู่กลางฝูงชนที่เงียบสนิท สายตาของเธอยังคงจดจ้องไปที่ชายร่างอ้วนที่ตอนนี้สั่นเทาจนพูดไม่ออก ลมหายใจของจ่ากิตติศักดิ์ติดขัด อกของเขาขยับขึ้นลงอย่างรวดเร็ว เหงื่อเย็นไหลอาบขมับ แม้ว่าแสงแดดยามบ่ายจะแผดเผาผิว แต่เขาก็ไม่ดูเหมือนผู้มีอำนาจที่ผลักยลดาลงไปในคูน้ำได้อย่างง่ายดายอีกต่อไป สิ่งที่เห็นตอนนี้คือชายที่หวาดกลัวและตระหนักว่าตำแหน่งของเขาไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ยลดาหายใจเข้าช้าๆ เพื่อให้แน่ใจว่าเสียงของเธอจะดังพอที่ทุกคนรอบข้างจะได้ยิน ดิฉันไม่ใช่พลเมืองธรรมดา เธอกล่าว น้ำเสียงของเธอหนักแน่นแต่ยังคงควบคุมได้ ชื่อของดิฉันคือยลดา หาญภักดี ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษจากหน่วยกิจการภายใน ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ดิฉันได้สังเกตและรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับการเรียกรับผลประโยชน์ โดยมิชอบและความรุนแรงที่ท่านกระทำบนถนนสายนี้ เธอพูดอย่างชัดเจนโดยไม่เร่งรีบ ทำให้มั่นใจว่าทุกคำจะถูกเข้าใจโดยจ่ากิตติศักดิ์และพยานที่กำลังบันทึกเหตุการณ์ ชาวบ้านบางคนที่บันทึกวิดีโอเริ่มซุบซิบกัน พวกเขาตกใจแต่ก็รู้สึกโล่งใจเช่นกัน ปรากฏว่าพวกเขาไม่ได้ตัดสินผิด ผู้หญิงที่พวกเขาคิดว่าเป็นเพียงพลเมืองธรรมดาคนหนึ่ง มีเหตุผลที่แข็งแกร่งในการเผชิญหน้ากับจ่ากิตติศักดิ์ท่ามกลางฝูงชน เสียงโทรศัพท์มือถือที่บันทึกวิดีโอเริ่มดังขึ้นชัดเจนขึ้น แอปพลิเคชันถ่ายทอดสดบางตัวถูกใช้ โดยพยานเพื่อเผยแพร่เหตุการณ์นี้ไปยังโซเชียลมีเดีย ข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เริ่มแพร่กระจายออกไปนอกสถานที่ ยลดาจ้องมองเข้าไปในดวงตาของจ่ากิตติศักดิ์ที่เริ่มมีน้ำตาคลอ ท่านคิดว่าจะข่มเหงผู้คนได้ตลอดไปหรือ เธอกล่าวอีกครั้ง น้ำเสียงของเธอไม่สูงแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น วันนี้จบแล้ว ประโยคนั้นไม่ใช่การข่มขู่ แต่เป็นคำประกาศสุดท้าย เป็นการตัดสินใจที่ไม่สามารถต่อรองได้ เธอรู้ว่าทีมสนับสนุนของเธอกำลังเข้ามาใกล้ นายตำรวจผู้ซื่อสัตย์ที่ทำงานร่วมกับเธอก็มาถึงแล้ว จะไม่มีทางหลบหนีสำหรับจ่ากิตติศักดิ์ ไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงประตูปิดรถตำรวจก็ดังขึ้น พันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ สุขสวัสดิ์พร้อมกับลูกน้องสองคนเดินอย่างรวดเร็วไปยังยลดาและจากกิตติศักดิ์ เมื่อเห็นพวกเขามาถึงยลดาค่อยๆดึงปืนลูกซองออกจากปากของจากกิตติศักดิ์ จากนั้นก็เก็บอาวุธของเธออย่างรวดเร็วด้วยท่าทางที่ได้รับการฝึกฝนมา เธอพยักหน้าเล็กน้อยให้ พันตำรวจโทณรงค์ฤทธิเป้าหมายถูกควบคุมแล้ว หลักฐานและพยานทั้งหมดอยู่ในที่เกิดเหตุ จากกิตติศักดิ์พยายามถอยหลัง แต่เข่าของเขาอ่อนแรง ร่างกายของเขาเกือบจะทรุดลง เมื่อเจ้าหน้าที่สองคนรีบเข้าไปจับแขนทั้งสองข้างเพื่อใส่กุญแจมือ ไม่กี่วินาทีหลังจากที่โยนดาลดอาวุธลง พันตำรวจโทณรงค์ฤทธิก็ส่งสัญญาณให้ทีมงานของเขา จากหลายทิศทาง เจ้าหน้าที่กิจการภายในที่ก่อนหน้านี้ปลอมตัวเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และพ่อค้าแม่ค้า เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามา พวกเขาสวมเสื้อผ้าพลเรือน แต่แสดงบัตรประจำตัวที่คล้องคอทันทีที่เข้าใกล้จากกิติศักดิ์ เจ้าหน้าที่สองคนจับแขนของจากกิติศักดิ์ที่ยังคงสั่นเทา โดยไม่มีการต่อต้านอย่างมีนัยสำคัญ ชายร่างอ้วนคนนั้นถูกหมุนตัวและใส่กุญแจมือที่ข้อมืออย่างรวดเร็ว ใบหน้าของจากกิติศักดิ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม่มีท่าทางเย่อหยิ่งหรือการแก้ตัวอีกต่อไป ดวงตาของเขามองไปยังชาวบ้านที่กำลังบันทึกวิดีโอ ส่วนหนึ่งด้วยความอับอาย ส่วนหนึ่งด้วยความกลัวที่ไม่สามารถซ่อนได้ ปากของเขาขยับราวกับต้องการพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา เขาทำได้เพียงยืนยอมแพ้ มือทั้งสองข้างถูกล็อกไว้ข้างหลัง เหงื่อท่วมใบหน้าและลำคอ พันตำรวจโทณรงค์ฤทธิเดินเข้ามาใกล้และยืนอยู่ข้างยลดา เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังพอที่ฝูงชนจะได้ยิน ในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และจากการสืบสวนอย่างเป็นทางการ จากกิติศักดิ์แก้วคง ถูกควบคุมตัวในข้อหาเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบ การใช้อำนาจในทางที่ผิด และการใช้ความรุนแรงต่อพลเรือน คำกล่าวนี้ได้รับการตอบรับด้วยเสียงกระซิบแสดงความเห็นชอบจากฝูงชน ชาวบ้านบางคนพยักหน้าเบาๆ ขณะที่คนอื่นๆ ยังคงบันทึกวิดีโอ พวกเขารู้ว่าในที่สุดความยุติธรรมก็ได้รับการบังคับใช้ต่อหน้าต่อตา พวกเขาผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บางคนบีบแตรสั้นๆ เป็นสัญญาณของการสนับสนุน นายมานพและคุณสมชาย ที่ยืนอยู่ไม่ไกลก็พยักหน้าเช่นกัน ป้าสมศรีที่เคยกลัวที่จะพูด ตอนนี้ยิ้มเล็กน้อย ในที่สุดก็มีคนกล้าทำ เธอพึมพำเบาๆ แม้ว่าเสียงของเธอจะดังพอที่คนใกล้เคียงจะได้ยิน ไม่มีเสียงโห่ร้องที่รุนแรง บรรยากาศเต็มไปด้วยความโล่งใจมากกว่าความดีใจ ชาวบ้านที่รู้สึกหมดหนทางมาโดยตลอด ในที่สุดก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ก่อนที่จากกิติศักดิ์จะถูกนำตัวขึ้นรถควบคุมตัว ยลดาได้ส่งสัญญาณให้ พันตำรวจโทณรงค์ฤทธิตรวจสอบให้แน่ใจว่าวิดีโอทั้งหมดที่ชาวบ้านบันทึกไว้ได้รับการเก็บรักษาไว้เป็นหลักฐาน เราต้องแน่ใจว่าไม่มีคนแบบเขาอยู่ที่นี่อีก พันตำรวจโทณรงค์ฤทธิพยักหน้า เราเตรียมการไว้แล้ว พยานก็ได้รับการบันทึกข้อมูลไว้แล้ว จากกิตติศักดิ์ที่ตอนนี้แทบจะยืนไม่ไหว ถูกนำตัวออกจากฝูงชน ชาวบ้านเปิดทางให้ด้วยสายตาที่เฉียบคม ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าพวกเขาจะไม่นิ่งเงียบอีกต่อไป หากความยุติธรรมถูกเหยียบย่ำ กระบวนการทางกฎหมายต่อจากกิตติศักดิดำเนินไปอย่างรวดเร็ว หลักฐานที่ยลดารวบรวม รวมถึงวิดีโอจากชาวบ้าน เป็นรากฐานที่แข็งแกร่งในการพิจารณาคดี ไม่เพียงแต่วิดีโอในช่วงที่จ่ากิตติศักดิผลักยลดาลงคูน้ำ และตอนที่เขาถูกเจาะด้วยปืนลูกซองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงหลักฐานการเก็บสวยที่จ่ากิตติศักดิและนายตำรวจนอกรีตคนอื่นๆ ได้ทำมานาน ซึ่งต่อมาถูกสอบสวนด้วย จ่ากิตติศักดิถูกไล่ออกจากราชการตำรวจโดยไม่ได้รับเกียรติ เขาเผชิญกับข้อหาหลายกระทง ทั้งการใช้อำนาจในทางที่ผิด การกรรโชกทรัพย์ และการใช้ความรุนแรงต่อพลเรือน การพิจารณาคดีทางวินัยภายในได้มีคำตัดสินที่หนักแน่น จากกิตติศักดิไม่เพียงแต่สูญเสียยศและงานเท่านั้น แต่ยังถูกควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีอาญาในศาลทั่วไปด้วย ในการพิจารณาคดีแบบเปิด ผู้พิพากษาตัดสินว่าการกระทำของจ่ากิตติศักดิไม่เพียงแต่ทำลายชื่อเสียงของสถาบันเท่านั้น แต่ยังเป็นอันตรายต่อความปลอดภัย และความไว้วางใจของสาธารณชนด้วย เขาถูกตัดสินจำคุกตามความร้ายแรงของอาชญากรรมที่กระทำ คำตัดสินดังกล่าวได้รับการต้อนรับด้วยความโล่งใจจากหลายฝ่าย รวมถึงพยานชาวบ้านที่เข้าร่วมในห้องพิจารณาคดีด้วย ในขณะเดียวกัน วิดีโอความกล้าหาญของยลดาในการเผชิญหน้ากับจากกิติศักดิก็แพร่หลายในโซเชียลมีเดีย คลิปวิดีโอที่บันทึกโดยชาวบ้านเผยแพร่ไปทั่วแพลตฟอร์มต่างๆ แสดงให้เห็นช่วงเวลาที่ยันดายืนเปียกโชกพร้อมกับปืนลูกซองในมือเผชิญหน้ากับจ่ากิติศักดิที่หวาดกลัว หลายคนยกย่องความกล้าหาญและความหนักแน่นของยันดา แฮชแท็กเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้กลายเป็นที่นิยมในระดับชาติ กระตุ้นให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวาง เกี่ยวกับความจำเป็นในการปฏิรูปภายในตำรวจ และความสำคัญของบทบาทของพลเมือง ในการต่อต้านการใช้อำนาจในทางที่ผิด ถึงกระนั้น ยลดาก็ไม่ได้แสวงหาชื่อเสียง หลังจากที่ภารกิจของเธอเสร็จสิ้น เธอก็กลับไปที่หน่วยสืบสวน โดยไม่พูดอะไรมาก เธอปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อ และให้คำกล่าวต่อสาธารณชนเพียงสั้นๆว่า หน้าที่ของดิฉันคือการบังคับใช้กฎหมาย ไม่มากไปกว่านี้ ท่าทีที่ถ่อมตนของเธอทำให้ผู้คนเคารพเธอมากขึ้น ยลดาเป็นสัญลักษณ์ว่าความไม่ยุติธรรมไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับ และความกล้าหาญสามารถมาจากใครก็ได้ ไม่ใช่แค่จากผู้ที่มีตำแหน่งสูงสำหรับชาวบ้านบนถนนที่เกิดเหตุการณ์นั้น ชีวิตก็กลับสู่สภาวะปกติ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไป นายตำรวจนอกรีตที่เคยรู้สึกว่ามีอำนาจตอนนี้ระมัดระวังมากขึ้น ชาวบ้านก็ไม่ลังเลที่จะจดบันทึก และรายงานเหตุการณ์ที่น่าสงสัยอีกต่อไป ความกล้าหาญของโยลดาได้จุดประกาย ความตระหนักรู้ใหม่ว่าความไม่ยุติธรรม สามารถถูกหยุดได้ ตราบใดที่มีคนกล้าที่จะลงมือทำ และในวันนั้นบนถนนธรรมดานาแห่งหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงก็ได้เริ่มต้นขึ้น